สวัสดีครับ วันนี้เรามีงานดีๆมาแนะนำ บริษัทรักษาความปลอดภัย PCS และฟาซิลิตี้ ประเทศไทย จำกัด มีความยินดีเปิดรับสมัครเพื่อนร่วมงานตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัย ประจำหน่วยงานต่างๆ ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล โดยมีคุณสมบัติเบื้องต้นดังนี้ เพศชายหรือหญิงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จบการศึกษาภาคบังคับ รายได้ของเราจะเริ่มต้นที่วันละ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท และมีสวัสดิการอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสังคม เงินช่วยเหลือกรณีต่างๆ อีกมากมาย โดยค่าจ้างของเราจะจ่ายเป็นสองรอบ ทุกวันที่ สิบห้า และทุกวันสิ้นเดือน สนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด หนึ่ง หก พี่แบงค์ เจ้าหน้าที่สรรหาบุคลากรของบริษัทโดยตรง แล้วติดต่อเข้ามากันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ